สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้คณะบุคคลต่างๆ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท วันนี้เวลา 17:18 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้เอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายอักษรสารตราตั้งตามลำดับดังนี้ พลตรีโกซิเลเน่มอราเค ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงโตเกียวญี่ปุ่น เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายอักษรสารตราตั้ง เป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม แห่งสาธารณรัฐบอตสวานาประจำประเทศไทย ในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐบอตสวานาประจำประเทศไทย พลตรีโกซิเลเน่มอราเค ได้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐบอตสวานาประจำญี่ปุ่นด้วย นางซิเลเดนิเซอากิล่าบาเรล่าซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้ง เป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม แห่งสาธารณรัฐกัวเตมาลาประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม แห่งสาธารณรัฐกัวเตมาลาประจำประเทศไทย นางซิเลเดนิเซอากิล่าบาเรล่าเคยดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศประจำสาธารณรัฐกัวเตมาลา รับผิดชอบภารกิจด้านการส่งเสริมการลงทุนจากต่างประเทศ การท่องเที่ยวและการค้าต่างประเทศมาก่อน นายดาริอุส ไกดิส ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่สิงคโปร์ สาธารณรัฐสิงคโปร์ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐลิทัวเนียประจำประเทศไทย ในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐลิทัวเนียประจำประเทศไทย นายดาริอุส ไกดิส ได้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐลิทัวเนียประจำประเทศสาธารณรัฐสิงคโปร์ด้วย นายวลิด อบูอาลี ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์มาเลเซีย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งรัฐปาเลสไตน์ประจำประเทศไทย ในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งรัฐปาเลสไตน์ประจำประเทศไทย นายวลีด อบูอาลี ได้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตรัฐปาเลสไตน์ประจำมาเลเซียด้วย
Welcome. Pleasure. Thank you very much. Having you for President Muhammad Abbas. Thank you very much. Have a nice day. All the best.
นายอาตูเดมอฮอฟสกี้ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐโปแลนด์ประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐโปแลนด์ประจำประเทศไทย นายอาตูเดมอฮอฟสกี้เคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐโปแลนด์ประจำมอนเตเนโกรมาก่อน นายเฟเดริโก อันเบโต กูเอโย กามิโล ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงโซลสาธารณรัฐเกาหลี เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐโดมินิกันประจำประเทศไทย ในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐโดมินิกันประจำประเทศไทย นายเฟเดริโก อัลเบโต อูเกโย กามิโลได้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐโดมินิกันประจำสาธารณรัฐเกาหลีด้วย
What about the story from
เวลา 17:51 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ตามลำดับดังนี้ นายมุสตอฟา มะมูด มุสตอฟา เอลกูนีเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ประจำประเทศไทยซึ่งได้รับพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเมื่อวันที่ 20 เมษายน 2564 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ ในโอกาสนี้นางออมเนย่าอามัด มามูดเอลกูนีภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย
But this is, I get it in my life really. Last post, yes, the last post.
นายโอวีคูโรโมโอโรกุลเจบะเอกอัครราชทูตสหพันธ์สาธารณรัฐไนจีเรียประจำประเทศไทยซึ่งได้รับพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2564 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่
Across the world. So we try to all our ancestors, we must never lose God. You have graciously granted me.
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยประจำปีการศึกษา 2565 เป็นวันที่ 3 วันนี้เวลา 13:25 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยประจำปีการศึกษา 2565 เป็นวันที่ 3 มีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวมทั้งสิ้น 1,524 คนประกอบด้วยคณะแพทยศาสตร์คณะสัตวแพทยศาสตร์คณะรัฐศาสตร์บัณฑิตวิทยาลัยคณะพยาบาลศาสตร์สถาบันบัณฑิตบริหารธุรกิจศศินทร์วิทยาลัยพยาบาลตำรวจผู้แทนขึ้นรับพระราชทานอนุปริญญาบัตรผู้ได้รับเหรียญรางวัลในหลักสูตรปริญญาบัณฑิตผู้ได้รับพระราชทานเงินรางวัลและทุนการศึกษาในเงินทุนภูมิพล ทั้งนี้ในปีการศึกษา 2565 จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มุ่งดำเนินการตามวิสัยทัศน์ในการเป็นผู้นำการสร้างสรรค์องค์ความรู้และนวัตกรรม เพื่อสร้างเสริมสังคมสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน ทุกกิจกรรม การวิจัย การจัดการเรียนการสอน เป็นไปตามแนวยุทธศาสตร์หลัก 3 ประการ คือผู้นำแห่งอนาคต วิจัยนวัตกรรมที่มีประโยชน์สูงเพื่อสังคม และการพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืน ผลจากการผลักดันอย่างต่อเนื่องเป็นที่ประจักษ์ว่าทุกองคาพยพของมหาวิทยาลัย ทั้งนิสิตและบุคลากร ต่างตระหนักรู้ร่วมเปลี่ยนแปลง และเดินหน้าสู่การพัฒนาตน เพื่อเป็นบุคคลและองค์กรที่มีศักยภาพในการเรียนรู้และปรับตัว นับได้ว่าอยู่บนแนวทางของเป้าหมายที่มีร่วมกัน ภายหลังพิธีพระราชทานปริญญาบัตร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปห้องรับรอง หอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์กิตติคุณ นายแพทย์ภิรมย์กมลรัตนกุล นายกสภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายดอกไม้ธูปเทียนแพ และกราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคล จากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์ดร.บัณฑิตเอื้ออาภรณ์ อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระพุทธปฏิมาที่ระลึกในโอกาสครบ 50 ปี ที่ทรงเป็นชาวจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เนื่องในโอกาสครบ 50 ปี ที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นชาวจุฬาโดยทรงเข้าศึกษาที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยตั้งแต่ปี 2516 สำหรับพระพุทธปฏิมาองค์นี้สร้างขึ้นจากแก้วรัตนชาติ พระเศียรประดับด้วยพระเกศทองคำ รัศมีรูปเปลวไฟลงยาราชาวดี ขนาดหน้าตัก 3 นิ้ว คล้องสังวาลประดับอัญมณีทับทิมสีชมพู ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ญาติของผู้เสียชีวิตจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิง วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นางพาติเมาะสดียามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของนายดลลาเตะมะแซกำนันตำบลดอนทรายหมู่ที่ 1 ตำบลดอนทราย อำเภอไม้แก่น จังหวัดปัตตานี ที่บ้านเลขที่ 1 หมู่ที่ 1 ตำบลดอนทราย อำเภอไม้แก่น จังหวัดปัตตานีซึ่งเสียชีวิตจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงบริเวณหน้ามัสยิดบ้านป่าไม้หมู่ที่ 1 ตำบลดอนทราย อำเภอไม้แก่น จังหวัดปัตตานี เมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2566 และได้ประกอบพิธีทางศาสนาอิสลามแล้ว การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้อย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของนายดลลาเตะอย่างหาที่สุดมิได้ จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันดาราการทองลิ่มสวัสดีค่ะ